สำบายดีพี่น้อง จอบหยังนี่ จอบหยังนี่
การย่างครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ โอ้ย ลมแฮง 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 อยู่ไสล่ะแม่หน่อย มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง
ยังไง บ๊ายบายนะ
ยังไง
แม่
เอา แม่กับลูก แม่กับลูกลี้กันแล้ว เอา
ป้าไปหมด
ไปใส่มันเมื่อยย่าง พอแล้วบ่ไป บ่ มันเมื่อย
ไปเบิ่งดูอ่ะ ติดเจ้าของอยู่ไส ดูว่าลมพัดมา ลมมันติด มันจะไม่พัดติดแล้ว
พ่อไปใส่
พ่อหนีฝนละ
โอ้ย คือเป็นจังซั่นทางเหนือเฮา
บ่ตกดอก มันลมพัดไป
โอ้ย แม่ก็เลยสิตำรถ
โอ้ รถอยู่นี่อะ
อุ้ย ผู้ใดน่ะ ผู้ใดน่ะ
เอาเถื่อมาหนัก
ได้แล้ว เอาของไว้ก่อน
เดี๋ยวไปอยู่ในนี่เนาะ
ไปไหน โอ้ย ไปแล้ว นี่แล้ว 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 แม่จะไป
ไปแล้ว
บ่ได้ไปไส ไปโหลดก่อน
พาแม่หน่อยออกกำลังกาย
พอแล้ว พอแล้ว น้ำหมดอยู่ใน
สวัสดีพี่จีค่ะ เสาแล้วไป
ให้แม่ขึ้นเหรอ
พ่อเอกสวัสดีจ้า
นั่งเล่นนี่แล้ว จะไปนั่งใส่
ไป ไปหาพ่อโจเลยสุด
เดี๋ยว เอาเดี๋ยวอย่าฟังยังมาได้หละให้ธุรกิจตั้งแต่แป๊บนึง
หาธุรกิจ
ธุรกิจ
เฮ็ดธุรกิจเลย
ธุรกิจยัง
ไปแล้วพี่น้อง เฮ็ดธุรกิจพะนะ
ขอตังค์เดียธุรกิจไปลักยกเงินค่ะค่ะส่วนส่ง คือแล้วคือแล้ว
หนาแม่ก็เป็นจะมาให้ความร่วมมือ
แต่เราไปเล่นทางผุนด้วยสัน ไปเล่นทางผุน
ไปที่ละมันบ่ถูกต้องแบบนี้ทำไม่ถูก
ทำไม่ถูกก็จะได้หน่อยว่า
เออมันบ่ถูกต้อง
อุ๋งอิง
อะไร
เออซื้อ
ไปนะ
หาแต่งหน้า
บ่ไป
พาไปหน่อยไป
เก็บของ
พ่อเลย
เพราะมันต้องมีสองฉากอยู่แล้วมัน หมู่เฮาต้องฉากเฒ่า
ไม่เราจะของยังบ่เมื่อย
อีแม่เฒ่าแล้วอีแม่ก็เมียตัวบาดตี อุ้งอีก็เป็นเด็กน้อยว่าติ
มันยับเต้นน่ะเปิดมือใส่ไว้เนี่ยหัวใส่ไว้
เออ
อันนี้เป็นเต็นท์มันเป็นเต็นท์ยิงมาจ้า
ใส่รจนา
อยู่หน้าเวทีค่ะ ป้าไปหน้าเวทีป้า
คนมันเฮ็ดกำลังเสียบพี่น้อง น้อยๆที่มันยางไว้พี่น้องเอ้ย เอ้ย ลมแห้ง โอ้ย ลม แต่มันก็ว่าเป็นหยังดอกน้ำมันล่ม แม่ว่ามันล่มพัด
ข้าวยัง มาโจชวนไปกินข้าว
ของดีมาให้ ถ่ายรูป มาถ่ายหน่อย
อันไข่อัน
เรียบร้อยค่ะเอ้าว่าพ่อโจไล่สดอยู่หน้าเวทีก็เลยยางมา
ง่วนอยู่ไปหลังไปหลัง
กินข้าวไป กินข้าวไป
ถ้าออกไปแล้วเราจะเข้ามาได้ไหมคะ หรือว่ายังไปกิน
เนี้ย ไก่
สดไปหน่อยไม่หน่อยอยู่บน
ก็รวยไปกินข้าวมันไก่อร่อยมากร้านนี้ เพราะว่าเสี่ยวก้อนไปกินแล้ว
จะเชื่อว่าเขามันไก่
ว่า
ก็อยาก
มีหลายอย่างก๋วยเตี๋ยวก็มี
ตอนแรกว่าเป็นพ่อโจอยู่นี่ตอนมาไล่
เดี๋ยวเราไปกินแล้ว
กินยังครับ
อุ้ยรถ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 น้ำมาเลยค่ะแตก
หอยแครง
กุ้งแช่น้ำปลา ปลายาง น้ำปลาอยู่รถพอยศ
เดี๋ยวคนโจไล่สดอยู่หมดเลย
เอออย่าตีล่ะ เออนี่จะเออ
นี่ไหม คนโจอยู่ข้างหลัง
อย่าให้เขาคู่กันกับยูโรเดี๋ยวนี้
มึนคัก
แกล้งผู้อื่น
ไปใส่อีกพี่น้องโอ้ยสวัสดีเด็กหน่อย
รถที่ไหน
รถโต๊ะดอกมันเป็นป้าตักไข่แล้ว
ผู้ดาวผู้ดาวผู้ดาววิ่ง คุณอยู่กับอะไรที่งอ อยู่กับไอ้งอหน่อย
เนี่ย
รี
รีบพอ นั่นเอื้อนแล้วนั่น ไปแล้ว
ไปแล้วพี่แม่
พอนำหาลูกแล้วพี่น้อง
บักถือบักบัวบักแตงบักข้าว เอ้าเจอหมอนอิงแล้วก็ต้องเจอ เด็กเอ๋ยเด็กน้อย เจ้ายังน้อยการศึกษา เมื่อเติบใหญ่ จะได้มีวิชาหมีแพนด้าหมีแพนด้า แม่น้อยอยู่ไหนแม่น้อย
เรียนรีบพอแล้ว
น้ำหากันเลยเดี๋ยวนี้ยืดสายล่ะยืดสายล่ะ
น้ำหมากันแล้วว่าก็ลูกพี่น้อง
A199 พิมพ์มา อยู่ไหนล่ะ
เรียนรีบพอแล้ว
กูรอรถดีป่ะนี่